สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ อาทำอะไรครับ พาแม่มาทำอะไรครับ
มา ถ่ายบัตรประชาชนครับ
พาแม่มาถ่ายบัตรประชาชนใหม่จ้า บัตรหมดอายุแล้ว ตอนนี้คนก็ บางๆไม่เยอะเท่าไหร่หรอก อยู่หน้าบ้านเลย แม่ได้คิวที่ห้าสิบเก้า ตอนนี้ถึงคิวที่ยี่สิบสี่แล้ว ถึงคิวที่ยี่สิบสี่แล้ว เสร็จแล้วกว่าจะเสร็จ เริ่มตั้งแต่เก้าโมงเช้า เก้าโมงเช้าถึงเที่ยงสิบสองนาทีเสร็จ กีวีหิวข้าวรุนแรง เรียกท่านผู้ชมมากินข้าวหน่อยลูก ท่านผู้ชมกินข้าวกับกีวีนะครับ
ท่านผู้ชมครับกินข้าวกับซีรีส์นะครับอร่อยมากๆครับ
อร่อยมากๆครับ <laughs> ที่ว่าการอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น นี่กำลังก่อสร้างด้านหลัง รีบกินรีบไปเรา คนเยอะไม่ปลอดภัยโควิด แม่สั่งพริกแกง โอ้ทำไมได้อะไร มามาจ้าแซ่บ อ้าว อ้าวคนนี้กินอิ่มแล้ว โอ้ยไหนดูดิหมดไหมอ้าหมดอีกแล้ว <laughs> เก่งจังเลยไหนของแม่หมดไหม อ้าของแม่เหลือนิดนึง ไปเราเดินทาง